ก็ไปที่ YouTube รอแป๊บนึง
มามาเราพร้อมแล้ว เริ่ม
เอาครับ เช็คภาพเช็คเสียงครับเช็คภาพเช็คเสียง
เสียงโอเคไหมครับ
เสียงโอเคไหมครับเสียงโอเคไหม
เอาหาย
ฮัลโหลครับโอโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีนะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
นะครับผม
โอเคเสียงโอเคไปต่อไป ขอระฆังครับ
ขอระฆังครับขอระฆัง
เราจะติดไว้ข้าง แขน
ผมไม่ชอบเลย
เสื้อ ซ้าย
แล้วเนี่ย
ครับเนี่ยคอระฆัง
ไหนครับเทสตอนนี้
ดู
สวัสดีครับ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 
ไป เอา
สวัสดีครับ
เราไปทั้งตัวด้วย
ทำไมผมไม่ชอบช่อ
นี่ครับนี่ครับคอระฆัง
ผมไม่ชอบเลยนะ
ใช่พี่ผมชอบ
ต่อไปข้อ3
ไม่รู้เป็นอะไรต้องหวี
พูด
ยากไหม
นัดพัทยา FC
ยากไหม
ไงครับตอนนี้พูดถึงฟอร์มสงขลาเรา
ใช่ได้
เราจะใช้ เสื้อสีแดงครับไปเก็บ
ไล่เลยวันนี้
ใช่
แต้มครับ
ครับผม
สถิติน่าสนใจมากครับ
ไล่ด้วยเลย
เป็นยังไงครับ
ในฤดูกาลนี้นะครับที่เราใส่เสื้อสีแดงลงการแข่งขันนะครับเราเก็บ
ใช่ไล่ด้วยเลยมาเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม
แต้มได้ทุกนัด
แต่ว่ากลับดึกอะ
อุ้ยแสดงว่านัดนี้ก็มีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้
มีครับมีโอกาส
ครับคุณคิดว่าสกอร์เท่าไหร่
หนึ่ง
3-0 พูนสวัสดิ์
โอ้ยสงขลา3
ครับ
โอ้ย หวานเจี๊ยบ <laughs> อ่ะ
ผมคิดว่าถ้าสงขลาชนะ
แน่นอนนะ
ยังไงครับ
มันแน่อยู่แล้ว
อ่าเพราะว่า
ว่าสงขลาคือเงือกสมิลาสงขลา FC
อ่า
สงขลาสังเกตนะอันนี้สำหรับผมนะ
ครับผม
สงขลามักจะชนะจังหวัดที่มันมีน้ำ
อ่าก็คือ
อย่างเช่นจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดที่ติดทะเลสงขลาชนะรวด คุณเชื่อไหม
ผมเชื่อ
เชียงใหม่มีทะเลไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ตราดไม่ใช่ตราดเลยนครปฐมมีทะเลไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
แล้วพัทยามีไหม
มีครับ
มีครับ
ก็คือเหมือน
คุณดู
โอเค
แบบ
เราต้องเล่นแบบที่มันมีทะเลเพราะเราเป็นเงือกใช่ไหม
อ่า
ใช่เราเป็นเงือกคือถ้า
ใช่เราจะได้เปรียบ
เราไปเล่นบนเขามันไม่เชียงใหม่เราเล่นไม่ได้
ไม่ได้แพ้ทาง
งั้นเราเอาน้ำทะเล
ไม่ได้เราต้องทะเลเท่านั้น
เราต้องเอาน้ำทะเลไปติดรถไปด้วย ในการเดินทาง
จริง เราต้องเอาทรายสมิลาใช่
ก่อนแข่งก็คือแช่ตัวเลย แช่ตัวพร้อมน้ำแข็งเลยก่อนแข่ง เอาต่อไปครับ
ตอนนี้แหละ ครับผม
ตารางคะแนนนะครับในตอนนี้สงขลาเราขึ้นอยู่ที่5
ที่ห้าครับผม
ใช่ไหม
เตรียมตัวจะไป
โอเค
Play-off UCL นะครับ
พร้อมเตรียมพร้อมนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นัดต่อไปพบกับ
สวัสดีครับ
ราศีสไลครับ
พับกบราศีสไลด์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยนัดนี้น่าจะนี่เจอในบ้านเหรอครับหรือ
ใช่ครับ
ทำไมภาพมันอยู่นะครับ
ว่าไปเยือน
ในบ้านครับ
พี่จา
อ๋อในบ้านนะอุ้ย
ทำไมภาพมันเหลืองครับพี่จา
ราศีโหดนะครับผม
ทำไมครับทำไมราศีถึงโหดครับ
จริงครับตอนนี้
เกมรุกเขาแบบสวนกลับเร็วมากอะตัวเร็วๆนะ
ใช่ครับตอนนี้คะแนนเขาอยู่ที่1ของตารางครับ
เราอยู่ที่หนึ่งของตารางครับเพราะว่าแพร่สะดุด
อ่า อ่ะสะดุดอะไรก้อนหิน
เดินสะดุดล้มมัวแต่มองเธอ
ไม่มองทาง
ไม่มองทาง อ่า
ใจที่แข่งรัก
ก่อนจะสะดุดนะครับผม
อ่ะไปกันต่อนะครับผม
ก็ทำให้ตารางคะแนนมัน
ชุดที่จะใส่เยือนพัทยา
ต่างแต่ จากที่คุณนะคุณเป็นแฟนนครใช่ไหม
ครับผม
คุณคิดว่าทำไมนครถึงแพ้ราศีสไลด์
เพราะว่าไอ คือตัวเร็วเขาเอาไม่อยู่จริง
ใครเร็วใครเร็ว
ไอตัวแอลเบโตอะไรสักอย่างอ่ะไอ
สวัสดีครับ
เอเวอร์โตดาซิวา
ไอปีกขวานั่นอ่ะ
ฮัลโหล
แทงเป็นลูดอ่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไรต้องขับ มอไซค์ตามอ่ะ
Yo bro
สุดยอดจริงนะ
จริงอะตัวนั้นเก่งจริง
ไม่อยู่ตรงไหนวะ
และคุณคิดว่าสงขลาจะสงขลา FC เราจะ
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่
ต้องปิดตัวนั้นต้อง marking เลย
ต้อง marking เลย
ฮัลโหล
ใช่
แล้วมาเชน่า
มาเชน่าเงียบนะตอนเจอนครเงียบนะเงียบเงียบเงียบ
เงียบเหรอ เขาไม่พูด
ไม่พูดใช่ไม่พูดทั้งคือก็เงียบทั้งเกม
เขาไม่พูดเขาเงียบ อ๋อ
ครับจริงครับโอเค
เฮ้ย
ข้อที่7ครับธงแลกเปลี่ยน
อ่ะ
เออตรงเลขเปลี่ยนครับพี่เคนจัดเลยครับพี่
อ๋ออยู่นี่
วันนี้ยังไง
นี่ครับธงแลกเปลี่ยน
ครับซูมซูมซูมตรงครับ
ส่งอ่ะ
ซูมซูมครับซูมตรงู
ให้ด แค่
ซูมตรงครับ
ของดีให้ดูแป๊บเดียวพอครับ
ครับผมให้แป๊บเดียวนะอยากได้อยากดูนานๆต้องไปซื้อนะไม่ก็ไป search ภาพใน Shopee ดูเอาเองนะมีแค่นี้ให้ดูนะครับผม
ครับ
ราคา199 บาทนะครับ
ไม่ขายนะขาย105 99นะขาย159นะครับพี่
199
นะ
199ในนี้ไม่ลดแล้ว
199ไม่ขายไง
ครับได้เลย
ฟรีเอาไปเลยผมแจกแต่ต้อง ติดต่อพี่ทิวนะอันนี้
อ่า
โอเคนะครับผมอ่ะธงประมาณนี้อ่ะวันนี้ก็จบแค่นี้นะอะไรเรา
โอเคครับจบ
จบแล้วนะอ่ะปิดจบ อ่ะขอบคุณครับ
เยี่ยมโอเคจบแล้ว
เยี่ยม ปิด
ฮะมีเสียงด้วยนี่
ครับมาต่อครับ
เสียงจากไหนวะ
อ่ะมาต่อครับอันนี้คือไลฟ์จำลองเหรอ
ไม่จำลองมองจำ จัดรายการนี้ด้วย
แล้วทำไมมันมีเสียงด้วยวะ
ก็เราไลฟ์สดอยู่
มีเสียงด้วยนี่
ไลฟ์สดอยู่
อุ้ยนี่ไลฟ์ได้ไง
อนุชา บินสมิธ
อ๋อโอเค
ครับตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ครับ
อ๋อ
กระดูกยวน
สวัสดีครับ
ไอชานี่ไอโฟนอะไรครับ โฟนอะไรพี่
15 15 Pro
เรียกโปร
Pro ว่า Pro Max Pro ว่า Pro Max
โปร
ไม่น่าซื้อเลยถ้ารู้ว่า17เอา40,000
ทำไมพี่
ทีนี้ก็ไป40,000 กว่าแล้ว
และนี่ครอบกล้องเหรอพี่ ครอบกล้องเหรอ
ครอบครัวพี่
แล้วมันถ่ายชัดไหมปกติอะ เหมือนเดิมเลย
อยู่ได้ทั้งวันเลยเนี่ยได้ทั้งวันนอนได้ แต่ถ้าไม่
แต่เครื่อง
เรา
มันลึกไหมหรือว่าเครื่องมันเท่ากัน
สำหรับพี่พี่ไม่ชอบเครื่องแม็กมันใหญ่เกินไป
ถ้าผม
แต่แม็กมัน9เลย
พี่ชาใส่เคสบางใช่ไหมพี่ ดูมันดูบางดูแบบเบาแล้วก็ดูแบบบาง
ผมชอบ
มีไทเทเนียมเยอะพี่ ตกแต่งใช่ไหม
อ๋อ ที่ส่งมาไหนมา
โอ้ แม่เหล็กนี้แข็งเกิน
ตายที่
แน่นมาก ดึงแทบไม่ออก
ไหนพี่
นี่ครับเสื้อ เอ้ากดอะไรไปวะ เฮ้ย มันขึ้นสีแดงแล้ววะ
ไหนกดปิดแล้วเปิดใหม่สิ
ปิด ฮัลโหล สวัสดีครับ C D D J I
ว้าว
ฮัลโหล
ไปไม่มี ไปได้ไป ไปไปเสร็จแล้ว ปิดไลฟ์เลย